กินแล้วเห็นไหม ได้กินแล้วเห็นไหม ใครบอกว่ากลัวไม่ได้กิน เห็นไหม เห็นไหม ได้กินสิ ทำไมจะไม่ได้กิน เป็นไงน่ากินไหมคะ <laughs> มาเด้อค่ะ พี่น้องมาทำ มาทำกินข้าวเที่ยงกัน <laughs> ทำกินแต่หกโมงเช้าแล้ว ยายาหกโมงเช้าที่ไหน เจ็ดโมง เจ็ดโมง ยาเด้อ <laughs> น้องไม่ได้ใส่ประแจให้ใครเลยเหรอเนี่ย ใครต้องการประแจไหมคะ บอกเนาะ ใครต้องการประแจ ใครบอกว่าเฮ็ดกินหกโมงเช้าพี่นัดเจ็ดโมงเด้อ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ชะอมสุกก่อน เพราะว่าถ้าชะอมไม่สุกมันจะหยึงท้องอีกนะคะ เนี่ย เรียบร้อยนะคะ ปกติถ้าใส่ชะอมแล้วเขาจะปิดแก๊สนะ แต่ไม่ปิดนะ เพราะว่าสะใภ้น่านจะกินแบบ กินแบบให้มันสุกอะ เรียบร้อยนะคะ เนาะ ขอถ่ายคลิปช็อตก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอถ่ายคลิปช็อตแป๊บนึงนะคะ อุ๊ย ลืมลืมลืม นี่ขอถ่ายคลิปช็อตก่อนนะคะ อุ้ยไอขึ้น อื้อหือ แซ่บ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  <laughs> ทำกินตั้งแต่หกโมงเช้าว่าสัน บ่เอาครับที่บ้านมีแล้วประแจว่าสันขาดชูรสเป็นหนึ่งซองครับ <laughs> โอ้ยก็ยังมากินบ่ได้ถ้ากินได้นี่ใส่แล้ว เรียบร้อยอร่อยลงตัวนะคะทุกคน มามาเอาถ้วยมา เอาถ้วยมาเดี๋ยวจะตักให้นะคะ มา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 ใครเอาถ้วยมาเร็วเข้า ใครจะชิมฝีมือสะใภ้น่านมาเด้อมาเด้อ กินด้วยกันนะคะ กินข้าวเลยป่ะข้างในข้างนอก ไป มาค่ะทุกคน เราจะกินข้าวกัน เดี๋ยวเตรียมสถานที่ก่อนนะคะ ก็เตรียมสถานที่กินข้าวเราจะกินข้าวด้วยกันนะคะ เราจะกินข้าวหลังบ้าน กินข้าวนอกบ้านนะคะ มาใครจะกินด้วย ใครบอกว่าจะได้กินพรุ่งนี้นะ ได้กินเย็นมาเลย ใครที่บอกมาว่าได้กินเที่ยงนะมามา ทำความสะอาดก่อน วันนี้เราจะกินข้าวนอกบ้านกันนะคะทุกคน ให้ดูแกงไปก่อนนะ ลืม ลืม ลืม